有限なる来
วู้ Lakoi Play สวัสดีทุกคนนะครับ และนี่คือรีวิวไอดีตอนที่ หนึ่งร้อยสามสิบสอง นะครับผม โอ้โห มาไกลจริงๆนะฮะ ไม่น่าเชื่อเลยนะ และล่าสุดโพสต์กิจกรรมรีวิวไอดีในเพจ Facebook ไป ก็ยังมีคอมเมนต์มาตอบอย่างล้นหลามอยู่นะครับ ดูจากปริมาณคอมเมนต์เนี่ยน่าจะทำได้อย่างน้อยสัก ถึงตอนที่ สองร้อย อ่ะ สองร้อย เป็นอย่างต่ำนะครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะหมดหรือเปล่านะ เอาเป็นว่าถ้าเกิดหมดเมื่อไหร่ก็จะค่อยคิดว่าทำอะไรต่อไปดีแล้วกัน <laughs> โอเค ก็ไอดีนี้ก็คือชื่อคุณ Lumine นะครับ ชื่อโหลมากๆนะครับ I believe in อี เอ็ม เก้าเก้าเก้า คาซึฮะ เดี๋ยวต้องดูแล้วว่า อี เอ็ม เท่าไหร่นะฮะ เอ อาร์ ห้าสิบหก ก็ก่อนอื่นนะครับ ก็ฝากทุกคนกดไลค์คลิปนี้และกด Subscribe ให้กับช่อง Lakoi Play เช่นเคยนะครับ แล้วก็ฝากผู้สนับสนุนของช่องเราเอาไว้ด้วยนะครับ ไปพบกับเขากันเลยครับ ขอแนะนำ Richmanshop ร้านเติมเกมออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเติมถูกเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เติมผ่าน ไลน์ at Richmanshop ที่ คิว อาร์ Code บนจอได้เลย หรือสามารถเติมที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท richman shop ดอท คอม เลือกล็อกอินผ่าน ไลน์ Facebook หรือ Gmail ก็ได้ตามแต่สะดวก และกดที่เกม Genshin กรอก ยู ไอ ดี ชื่อตัวละครและเซิร์ฟเวอร์ เลือกแพ็คที่ต้องการ สแกนจ่ายเงินปุ๊บแป๊บเดียวได้รับคริสตัลตามที่ต้องการเข้า ไอ ดี ทันที มีทั้งพรพระจันทร์และแพ็คสุดคุ้มมากมายเลยนะครับ มาดูกันนะครับ ไอ ดี นี้ตัวละครเยอะขนาดไหน เออตัวกลางๆนะ ดีลุกจงหลี ฮูเต่า คาซึฮะ ไรเดนนะครับ โคโคมินะครับ ไม่ได้เยอะมากนะครับ อาวุธนี่ก็ยิ่งไม่เยอะเข้าไปใหญ่นะครับ เห็นบอกว่าเป็นสายฟรี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะ มาดูกัน เออก็น่าจะใช่เพราะว่าไม่มีอาวุธ Battle Pass เลย มี The Cat ขัดสาม แล้วที่เหลือเป็นอาวุธกาชาหมดเลยนะครับ กับอาวุธสายฟรีนะครับ โหแต่ถ้าเป็นสายฟรีจริงนี่โชคดีมากเลยนะเนี่ย ได้ดาบคาซึฮะมานะครับ Freedom Zone นะฮะ โอเคเลยนะ ถ้าเป็นสายฟรีเป็นสายฟรีที่ที่โอเคเลยอ่ะ ไหนดูตรง Battle Pass สิ
スレスレなる。
อ๋อ ไม่ได้เติมนะเนี่ย น่าจะฟรีจริงนะ คือดูง่ายๆ ถ้าเกิดไม่ได้เติม Battle Pass เนี่ย น่าจะฟรีแหละ เพราะว่าอันเนี้ยมันค่อนข้างคุ้มอยู่นะ <laughs> อันนี้สำหรับใครที่แบบเออมีงบนิดหน่อยอ่ะ อันนี้เติมได้นะครับ ทรัพยากรที่ได้มาเนี่ย ประหยัดเรซินประหยัดเวลาไปได้เยอะมากในการปั้นตัวละครนะครับ แต่ถามว่าไม่เติมก็ได้ก็แบบไอ้เนี้ยไม่ได้เติมนะครับ มาดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้าง ขอดูคาซึฮะก่อน เฮ้ยคาซึฮะ อี เอ็ม เก้าเก้าเก้า จริงด้วยอ่ะ เฮ้ยทำเยอะแล้วเนี่ย ของผมยังไม่เยอะเท่านี้เลย งูยังแจ่มอ่ะ แปลว่าคัด artifact ดีนะครับ ไหนขอดูขนนกหน่อย ขนนกบวกหกสามนะฮะ แล้วก็ดอกไม้บวกหกสามเหมือนกัน ว้าว Energy Recharge ก็มีนะ artifact คาซึฮะดีมากเลยอ่ะ ชอบมากเลยคาซึฮะตัวนี้ผมชอบเลยอ่ะ แล้วก็เอามาดูต่อนะ ไรเดน ไรเดนเวลเจ็ดสิบนะครับ ถือเฟวเนียสแลนเวลเก้าสิบ ใส่เซตสี่ emblem บวกหมดแล้ว crit rate crit damage สวยมาก Energy Recharge โอเค เยี่ยมเลยนะ เป็นเป็นไรเดนสายฟรีที่ใช้คำว่าเยี่ยมเลย แต่ว่าไอเสียงเดียวไม่มีเงินอัพพรสวรรค์นั่นเองนะฮะ ก็ประมาณนี้แหละคือ ไอ ดี สายฟรีเนี่ยมันจะมีหลายๆอย่างที่ทรัพยากรมันจะต้องแบบเหมือนไปพร้อมกันอ่ะคือคนที่เติม Battle Pass เนี่ยโดยปกติแล้วนะถ้าเป็นช่วงต้นๆอ่ะ แทบไม่ต้องฟาร์มเงินเลยไม่ต้องฟาร์มเงินไม่ต้องฟาร์มเวลไม่ต้องฟาร์มไอ้แร่อาวุธอะไรอย่างเงี้ยคือเอาเอา เอาเรซินเนี่ยไปลงกับ artifact ได้หมดเลยหรืออันไหนขาดก็ก็เติมอันนั้นอะไรเงี้ยอันนี้คือความได้เปรียบของคนที่เติม Battle Pass แต่ว่าอย่าง ไอ ดี เนี่ยจะเห็นว่าเงินมันเป็นแบบคอขวดอยู่อะแล้วก็ทำให้ติดไปหมดนะต้องเอาเรซินมาลงกับเงินก่อน แต่ว่าก็ก็ดูควรลงนะเพราะ raiden ก็เต็มหมดแล้วอะเหลือแค่พรสวรรค์นะครับ อ่ะมาดูกันว่ามีอะไรที่ยังไม่เต็มอีก อีกอันหนึ่งที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นแหล่งที่กินเรซินอย่างมากก็คือ World Boss นะครับ ไอ ดี สายฟรีส่วนใหญ่เนี่ยเลเวลตัวละครอาจจะไม่ได้ตันมากเพราะว่ามัน มันต้องมานั่งฟาร์มมันเนี่ยแล้วใช้เรซินรอบละสี่สิบ ใช้รอบละสี่สิบแล้วได้มาสองอันอย่างเงี้ยแล้วมันใช้ยี่สิบอันอะไรเงี้ยมันมันเยอะเหมือนกันนะเยอะเหมือนกันกับตัวละครตัวเดียวนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสังเกตว่าเวลไม่ค่อยเต็มนะแต่ละตัวนะ ถามว่าจำเป็นไหมจริงก็ไม่นะคือผมคิดว่าเวลแค่แปดสิบหลายๆตัวเนี่ยเก้าสิบแค่ตัวสองตัวเนี่ยก็เคลียร์ Abyss เคลียร์ Abyss ได้ค่อนข้างเยอะแล้วนะอาจจะเคลียร์สิบสองได้เลยนะ เออซิงชิวนะเวลแปดสิบเหมือนกันใส่เฟวเนียนะครับ เซต emblem นะซิงชิว ซี สอง พรสวรรค์เต็มใช้ได้เลยนะ แต่ว่าอ๋อไม่ใช่หมวก crit rate เหรอหมวกอะไรอะ โอ้ทำไมเป็นหมวก crit damage วะ อันนี้อันนี้ไม่แน่ใจว่าทำไมเป็นหมวก crit damage คือทำไมต้องติด crit rate ห้าเปอร์เซ็นต์แต่ว่า crit damage ร้อย ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วแล้วมันจะได้ประโยชน์อะไรอะไรเงี้ยนะเป็นเครื่องหมายคำถามอยู่บนหัวตัวนี้ เออตลกดีเหมือนกัน หมวก crit rate มีไหมอ๋อมีอยู่อาจจะอัพอันนี้มาแทนนะครับ โอ้ยหมวกเยอะมากเลยอ่ะ โอ้ย artifact ไม่น้อยแล้วเนี่ยอ๋อแต่วัตถุดิบหมด คือของอะมีแต่ว่าของอัพไม่มีนะครับก็คือขาดเรซินนั่นแหละปัญหาปัญหาส่วนใหญ่เลยนะของ ไอ ดี สายฟรีนะขาดเรซินนะครับ อ่ะแต่ว่าโอเคละไปดูต่อก่อนเซียงหลิงเจ็ดสิบทับแปดสิบนะครับ The Cat ยังไม่เต็มนะครับ อัพได้ไหมอ่ะ เฮ้ยอัพได้ว่ะอัพให้ได้ปะ The Cat ให้เต็มได้เลย เดี๋ยวค่อยแล้วกันเดี๋ยวค่อยแล้วกัน เผื่อต้องใช้กันอย่างอื่นเซียงหลิง ซี สอง นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกปัญหาหนึ่งที่พบเห็นได้ก็คือ คืออย่างที่ผมคุยเรื่องนี้ไปในตอนจัด tier list ล่าสุดด้วยนะคืออย่าง ไอ ดี เนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีมากคือเป็น ไอ ดี สายฟรีส่วนใหญ่เนี่ยตัวละครสี่ดาวเนี่ยไม่ได้ปลดหกด้วยซ้ำนะครับคือมันไม่ได้ปลดหกอย่างอย่างแน่นอนทุกตัวอย่าง ไอ ดี เนี้ยเนี่ยก็ดูแล้วเนี่ยเปิดตู้ที่มีเบนเน็ตเยอะเห็นปะคือเบนเน็ตอะ ซี หก เลย แต่ว่าเซียงหลิงกับซิงชิวเนี่ยไม่หกนะครับ หยันเฟยหกเลยเนี่ยมันมันหกแค่บางตู้อะเห็นปะ มันบางตู้จริงๆอะ เพราะฉะนั้นการจัด tier list บางทีเนี่ยก็เลยไม่อยากใช้แบบ ซี หก มาเป็นเกณฑ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สักเท่าไหร่อะนะ อยากจะคิดแบบเฉลี่ยเฉลี่ยกันเพราะเพราะอย่างนี้แหละเหตุผลนี้แหละ นะครับ Artifact โอเคนะ ยังบวกไม่เต็มนะ แต่ว่าเซตอะไรต่างๆ คือดีมากแล้วนะครับ ตัวนี้ crit rate โอเคด้วยนะครับ โอเค แต่ว่าพรสวรรค์ยังไม่เยอะเลย แล้วก็อาวุธก็ยังเวลไม่เต็มนะ ก็เลยไม่แน่ใจว่ามันจะมันจะแบบรีด damage ออกมาได้มากแค่ไหนนะ เบเนตเหมือนกันนะ เบเนตเพิ่งเวลหกสิบเองอะคือเบเนตเวลถือว่าน้อยเลย แล้วก็แต่ยังดีที่อาวุธเวลเต็มนะครับ ยังพอให้อภัยได้ ผมว่าเบเนตเนี่ยน่าอัพเพิ่มนะ เพราะมันใช้ใช้อันเนี้ยไม่เยอะนะ ใช้แค่แปดอันนะ อย่างน้อยอัพเพิ่มสักหนึ่งครั้งอะกำลังดี จะได้อัพพรสวรรค์เพิ่มนะครับ เป็นเวลเก้านะครับ เวลเก้าก็ก็โอเคแล้วล่ะในระดับหนึ่ง คาซึฮะเนี่ยดีมากเลยอ่ะ เป็นแบบโอ้โหเต็มมากๆนะครับ คาซึฮะคือสิบ สิบ สิบด้วยนะครับ โอ้โห คือถ้าตามตามหลักการใช้ทรัพยากรนะ อันนี้คือตามแบบตามหลักนะ ไอ ดี สายฟรีเนี่ยผมไม่แนะนำให้อัพเต็มแบบนี้นะ เพราะว่าเงิน เจ็ดแสนน่ะ เอาไปอัพอย่างอื่นได้เยอะมากนะ เอาไปอัพพรสวรรค์ตัวอื่นได้เยอะมาก แต่แต่ถ้าแต่ถ้าแบบตามความอวยอ่ะ ซึ่งเกมนี้เอาจริงมันก็ควรจะเล่นตามความอวยด้วยอ่ะ ก็ไม่ว่ากันนะ ไม่ว่ากัน คือถือว่าดีเลย อวยไปก็อวยให้สุดไป สายฟรีเนี่ยทำอะไรก็ได้นะ ทำแบบนี้ก็ได้นะ อายากะเวลเก้าสิบถือดาบครับ ใส่เซตสี่น้ำแข็งนะครับ ว้าว ไอ ดี นี้แบบเลือก artifact ดีมากเลยสำหรับตัวที่เต็มแล้วนะ โอเคเลยพรสวรรค์ก็ดีนะ ฮูเต่านะครับดากอนเบนขัดห้า ชิเมนาวะเต็มหมดเลย โอ้ไม่ไม่แย่เลยอ่ะ โหสิบสิบสิบด้วย โอ้โห สิบสิบสิบสองตัวเลยนะครับ ว้าว ว้าวว้าวว้าว เอออะดูต่อดีลุก ดีลุกมีของไหมโอ้ดีลุกก็พอมีของอยู่นะ จงหลีนะเวลแปดสิบถึงหก เอช พี ใส่สี่ Tenacity โอเค ไม่มีปัญหา ยังไม่หมดนะครับ ไปต่อกันอีกนะ มีโคโคมิด้วยนะครับ ไอ ดี นี้นะนี่ฮะอยากได้ ไอ ดี ที่มีโคโคมิด้วยนะครับ ถือ Prototype Amber นะฮะ แล้วก็ Artifact เฮ้ย Artifact โคโคมิเต็ม ว้าว Artifact โคโคมิเต็มได้ไงเนี่ย โอ้ เจ๋ง น่าจะหมดแล้วแหละประมาณนี้นะ ที่เหลือก็อุ้ยแต่ตัวละครทำไมมันมีตัวเวลเยอะหลายตัวจัง ฟิชเชลตั้งแปดสิบนะครับเนี่ย สติงเลดขัดสี่นี่แรงนะเนี่ย ฟิชเชลนี่น่าจะแรงพอสมควรเหมือนกัน สติงเลดขัดสี่ มีโทมะอัพมาตั้งแปดสิบเนี่ย ว้าว มาดูกันว่าจะจัดตี้ยังไงได้บ้างนะ มาจัดตี้กัน
浮世の風景。
ผมว่าตัวหลักตัวหลัก ไอ ดี เนี่ยคือฮูเต๋าหนึ่งฝั่ง คาซึฮะหนึ่งฝั่งนะ เท่าเท่าที่รู้สึกนะ เพราะเป็นตัวที่เต็มมากนะ หรืออายากะก็ได้อยู่ อายากะอยู่กับคาซึฮะก็ได้ boost damage กันหน่อย ตี้นี้โอเคนะ อาจจะเปลี่ยนดิโอนาออก เปลี่ยนดิโอนาเป็นอะไรดีอะที่มันเป็นตัวน้ำแข็งอีกตัวหนึ่ง แต่ว่าเติม damage ได้ โรซาเลียได้ปั้นไหม โอ้ โรซาเลียไม่ได้ปั้นน่าเสียดายนะ เออ ชงหยุนก็ไม่น่าดีเท่าไหร่ ตี้เนี่ยดูโอเคเลยอะ ไรเดนเลยไหม ไรเดนไหม ไรเดนมันจะทำน้ำแข็งแตกปะ โอ้แต่น้ำแข็งน้ำแข็งสองตัวมันเป็นสันพ้องได้ crit rate เพิ่มไง ชงหยุนก็ได้มั้งชงหยุนปั้นดีขนาดไหนเดี๋ยวขอดู ขอดูชงหยุนแป๊บนึงก่อนอย่างน้อยก็ออกมา burst ได้ เออ อาวุธเป็นดาบปลาแบบบวกเก้าสิบเลย artifact ก็โอ้ artifact พอได้นะ เซตอาจจะไม่ได้ซะทีเดียวแต่ว่าก็บวก damage อยู่ชงหยุนเล่นได้นะครับ งั้นเดี๋ยวตี้ เราเล่นชงหยุนฝั่งบนดีกว่าแล้วก็ฝั่งล่างเราเล่น ฮูเต๋าซิงชิว จงหลีแล้วก็ตัวสุดท้ายเนี่ยเอาเป็นตัวอะไรดี อืม เบนเน็ตแล้วกันเบนเน็ต เอาเบนเน็ตแล้วกันอ่ามาลองดู
人の
มาลองดูเพราะว่าเบนเน็ตบางทีมันก็อาจจะแบบช่วยฮิวได้บางที สถานการณ์ฉุกเฉินฮูเต๋าเลือดน้อยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เผื่อเผื่อพลาดเผื่อพลาด เดทจะทันไหม ฮูเต๋าดากอนเบนขัดห้าจะแบกแบกบอสเวลร้อยได้ไหม ต้องต้องลองอ่ะผมว่าต้องลองอ่ะ ไรเดนไม่ได้ใช้นะเพราะว่าดูแล้วมัน เออไม่ได้ลงตัวขนาดนั้นเซียงหลิงก็ไม่ค่อยได้ปั้นด้วยนะครับเวลเจ็ดสิบอยู่ ลองอายากะก่อนอายากะมันเวลเต็มไง ลองเล่นด้วยตัวเวลเต็ม อายากะโคโคมิ เอ่อ อะไรนะที่เราเลือกเมื่อกี้ชงหยุน คาซึฮะ แล้วก็ข้างล่างเอาเป็นฮูเต๋า ซิงชิวจงหลี จริงๆซูโครสก็ได้นะหรือซูโครสหรือเบนเน็ตดีวะเอาเบนเน็ตดีกว่าผมไม่แน่ใจในการเล่นตัวเองเท่าไหร่เอาเอาตัวฮิวมาเพิ่ม เดี๋ยวโดนแบบ มอนเผาตายอีกไอตัวหมาบ้านนะ อ่ะมาลองดูกัน ไอดีเนี้ยยังไม่เคยลงอบิสชั้นสิบสองรอบนี้นะยังยังเป็นศูนย์ดาวอยู่เลยนะเมื่อกี้เพราะฉะนั้นอันเนี้ยดาวเท่าไหร่ก็ได้นะถือว่ากำไรหมดนะ
ご安心を。
それ。
踊りなさい。
โอ้ต้องกด burst ว่ะไม่งั้น
神里流
damage ไม่ทัน
消滅。はっ、海のちぎりよ。
โอ้อายากะกด burst damage พอดีเลยอะ
雲がく借りなく時風のゆ
โอเคสวย
桜吹雪。
โอ้โดนตัวเดียวเหรอเอ้าโอ้โหมันมันโอ้ย timing เสีย อุตส่าห์แปะแมงกะพรุนล้อนะแต่ว่าแบบเหมือนผมเล็ง burst อายากะเยอะไปหน่อยอะ
おとなしく捕まれ。
โอ้เสียดายจังเลยเมื่อกี้
風を知れ。
timing เสียเยอะเลย เฮ้ยได้รอบนี้รอบนี้ได้ อุ้ยรอบนี้สวยมาก โอ้ยรอบนี้สวยรอบรอบรอบหลังสวย <laughs> รอบแรกน่าเกลียด มาดูว่าจะได้กี่ดาวนะมาดูว่าจะได้กี่ดาว เราเราไม่หวังดาวเต็มเหมือนกันเราเราหวังแบบสักหกดาวอะไรเงี้ย
雨描きがたし。みんなは俺が守る。
จริงฮูเต่าดากอนเบนเล่นในวงเบนเน็ตก็ได้นะใช่ไหมเนี่ยสองหมื่นหนึ่งนะ โอเคอยู่นะ
いってらっしゃい。
เบิร์นไม่ค่อยแรงเท่าไหร่
剣女盤石せ
ซิงชิวใส่เฟลเนียส พลังงานรีได้ไหมได้อยู่
みんながそばにいてくれる。
ก็ห้าหมื่นอยู่นะ เมื่อกี้เห็นเลขห้าหมื่นอยู่นะแล้วแต่ครั้งมั้ง ซิงชิวเฟลเนียสอะบางทีพลังงานมันก็ไม่ทันนะทุกคนเป็นไหม เนี่ยอย่างรอบเนี้ยรอบนี้พลังงานไม่ทันไม่เป็นไร เอาอีกรอบนึงคือจริงๆมันแล้วแต่ตี้นะอย่างตี้ National อ่ะอาจจะเป็นเฟลเนียสดีกว่าแต่ผมว่าตี้ฮูเต๋าเนี่ยซิงชิวอ่ะใส่ Sacrificial ได้นะเพราะเพราะมันสำคัญมากที่ต้องวนทันอ่ะไม่งั้นฮูเต๋าแบบง่อยไปเลยอ่ะ เนี่ยอย่างเงี้ยฮูเต๋าง่อยไปสักพักเลยเนี่ย
全力攻撃だ。岩山八。
โอ้แล้วไอ้มัน มันออกจากวงเบนเน็ตไปโอ้โห stamina หมด เนี่ยผมเล่นฮูเต๋าไม่ค่อยดีเลยแหละผมแบบติดวิ่งเยอะไม่ค่อยแบบคือถ้าเล่นฮูเต๋าอะมันต้องแบบ โอ้ซิงชิวพลังงานไม่เหลือเลยแย่แล้ว
この件はわかるかい？
แย่แล้ว อ่าผมผมไม่ผมไม่เล่นดาวเต็มเลยนะเล่นเล่นพลาดเล่นพลาด
難攻不落。天道
คือจริงถ้าถามว่าดาวเต็มได้ไหมผมคิดว่าได้นะถ้าเกิดเล่นดีกว่านี้แบบเล่นฮูเต๋าเนี้ยบกว่านี้แต่ฮูเต๋าผมไม่เนี้ยบเลยผมผมแดดเยอะไป
ここにある。
คือจริงถ้ามีโล่อะมันมันไม่ต้องแดดก็ได้ไงมันยืนรับๆไปก็ได้ แต่ก็ชอบติดแดดด้วย อ่ะโหช้าว่ะ โหรอบนี้ช้ามากเลย
いやや、両言の蝶。
ทำไมมันไม่ค่อยได้ดั่งใจเลยวะ
この件はわかるかい？
หรือฮูเต๋า
難攻不落。
ฮูเต๋าดากอนเบนขัดห้า แต่ฮูเต๋าดากอนเบนขัดห้า talent เวลเต็มนะเว้ย
天理長駆。
ผมว่ามันเป็นที่คนเล่นแล้วแหละ <laughs> ผมว่าเป็นที่คนเล่นแล้วแหละเออหรือน่าจะแบบลองเปลี่ยนดาบซิงชิวดูอะซิงชิวมันแบบเนี่ยต้องมายืนตีหน่อย
股間奥義。全力攻撃。
อ่ะมารอบนี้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  stamina เยอะ stamina เยอะแทงแทง แทงสองหมื่นหมื่นหนึ่ง เท่าไหร่อ่ะ ไม่ค่อยเห็นตัวเลขเลยมันครั้งละสองหมื่นอ่ะสองหมื่นเองเหรอวะเนี่ย
難攻不落。
พูดเป็นเล่นสองหมื่นเองเหรอ อืมตีไม่เข้าเลยกลายเป็นกลายเป็น damage ไม่พอนะครับ damage ตี้นี้ คือ เดี๋ยวเดี๋ยวพอสอธิบายเลยไหมคือประเด็นของตอนเนี้ยคือตี้ฮูเต๋าเนี่ยเขาเรียกว่าตี้ hyper carry คือแบบ damage มันมันมาจากตัวเดียวเลยคือฮูเต๋าแล้วซิงชิวไอดีเนี่ยก็ไม่ได้แรงขนาดนั้นถ้าซิงชิวแรงมันอาจจะช่วยเติมได้จากเวลาซัดดาบน้ำหรือกด E อะไรเงี้ยแต่ซิงชิวที่แรงเนี่ยผมคิดว่าก็ใส่ Sacrificial ไปเลยจะได้ E สองทีมันก็จะยิ่งแบกช่วยแบกได้มากขึ้นอีกนะ คือพอจัดตี้แบบนี้กลายเป็นว่าทุกอย่างมันไปลงที่ฮูเต๋าหมดจริงอาจจะต้องเปลี่ยนเบนเน็ตเป็นตัว sup ดี พี เอส เลยอะถ้าถ้าจะเอาอะ อาจจะต้องเปลี่ยนเบนเน็ตเป็นแบบเป็น raiden ที่แรงๆเอามาช่วยเล่นตอนที่ฮูเต๋า down time อะไรเงี้ยนะครับ แต่ผมจะเล่นต่อไปก่อนนะ มาดูว่าเราจะยังไง เนี่ยมอนมันเลือดเยอะมากอะมอนมันเลือดเยอะมากแบบไม่ทันเลยอะ
燃えろ。
ไม่ทันเลย
歌よに。
หรือเราต้องเอาซิงชิวมายืนตีเยอะกว่านี้วะ
難攻不落。
เป็นไปได้ไหม เพื่อให้มันเจนอนุธาตุ เมื่อกี้ห้าหมื่นเจ็ดนะ ถ้าติดคีห้าหมื่นเจ็ดคือสองหมื่นก็ไม่ติดคีนะ โอเค ได้อยู่หนึ่งดาว <laughs> หนึ่งดาว เป็นเป็นตัวอย่างพอแล้วกันนะ เป็นตัวอย่างพอแล้วกัน แล้วถ้าเล่นดีกว่านี้ได้ได้เยอะกว่านี้แน่ๆเลย ผมผมพูดเลย เมื่อกี้เป็นที่การเล่นของเราเยอะอะเยอะเลย เราขอรับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียว
ご助力を。
剣を入れよ。はっ。
อันนี้ต้องรอหุ่นสองตัวมารวมกันแล้วก็กด burst อายากะ แปะน้ำ
妖豆立ち去れ。急急如律令。風よ。
ลม
はっ。
แล้วก็ burst ไป
雲隠れ借りなく時。封印厳剣。
深海の加護。
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ไม่ต้องใช้ละ
はっはっ。
นี่เนี่ยคาซึฮะ เจอคาซึฮะ อี เอ็ม เก้าเก้าเก้าหน่อยเว้ย มา มาซ้อมสู้บอสตัวนี้อีกรอบนึง มาดูซิว่าลาก่อย
岩山八九燃えろ。
ลาก่อยที่มีประสบการณ์มากขึ้นแล้ว จะทำได้ดีหรือไม่ ผมว่าเราต้องแทงเลยนะ เราต้องกด burst ชุดหนึ่งเลยอะ
太陽ルコ、この件はわかるかい？
おやおや、き。
อ้าวผมพลาดแล้ววะ ผมพลาดแล้ว <laughs> ผมโดนหมากัดทีหนึ่งผมต้องเปลี่ยนออกไม่งั้นฮูเต่าตาย
うった。
โอ้ย ไอเฮดดิสบอสจังเลย เมื่อกี้พลาดพลาดโดนหมามันมันไอ้นี่ทีหนึ่งแบบเล่นเร็วไปหน่อย นี่ต้องเล่นชัวร์กว่านี้ ถ้าเกิดหลบไม่เก่ง
歌よに。
อ่ะรอบนี้ได้รอบนี้ได้นี่แน่สองหมื่นนี่แน่ นี่แน่อุ้ยทีสุดท้ายห้าหมื่นเก้าถ้าติดคีก็แรงนะเนี่ยไอฮูเต่าตัวเนี้ย โอ้เดี๋ยวนะ ซิงชิวมัน crit rate ห้าเปอร์เซ็นต์ปะใช่ปะซิงชิว crit rate ห้าเปอร์เซ็นต์เฟลเนียนเลยไม่ค่อยติดปะต้องแบบต้องบวก
天女盤石。
crit rate ให้ซิงชิวอีกอะใช่เลย โอ้โห คือซิงชิวตัวนี้ยังไงก็ต้องใช้ไอเนี่ย ยังไงยังไงก็ต้องใช้ Sacrificial อะเพราะ crit rate น้อยไปฮะ โอ้โหลืมคิดไปเลยอะนี่บอสมันยังไม่ได้เปิดโลกด้วยซ้ำอะ
この件はわかるかい？天道
โคตรช้าเลย ลงกระบาดใส่หน้าไม่
ここにあり。いざ。
นี่เมื่อไหร่มันจะเปิดโลกวะเนี่ย เอาพึ่งอื้อหือ
やひか。
โอ้เจ็ดหมื่นเมื่อกี้ได้เจ็ดหมื่นอยู่ในวงเมเน็ต อยู่ในวงเมเน็ตได้เจ็ดหมื่นฮะทุกคน
おい。
อ่ะเปิดโล่แล้วเปิดโล่แล้ว
形は精神と共にあれ。
โอเคทีนี้พลังงานพลังงานต้องมาเชี่ยพลังงานไม่มา
動く。
โอ้โห
や。
น่าเกลียดกว่านี้ไม่มีอีกแล้วเมื่อกี้ก็เดาอยู่ว่าพลังงานจะมาเปล่าพลังงานไม่มา ไม่มีคอมโบเกิดขึ้น ตีสดตีสด ตีสด แบบไม่มีระเหยแบบไม่มีระเหยหนึ่งชุด
おい。
โอ้มันจะชาร์จพายุไส้แล้ว โอ้โหศูนย์ดาวอ่ะทุกคนรอบนี้ <laughs> โอ้ย มันยากแท้หนอ แต่อย่างน้อยเราก็ไม่เราก็ได้เรียนรู้จากความผิดพลาดในอดีตของเรานะ ไม่ไม่ไม่แทงพายุตายอะไรอย่างนี้ โอ้โหแม่งนอนแป๊บเดียวเองอะรอบนี้โอ้โหนอนแป๊บเดียวเองไม่ได้ตีเลย ไม่ทำอะไรเลยเนี่ย เรียบร้อยเหลือ เหลือหนึ่งดาว
岩山八九。
รวมกันได้สามดาว อืมใกล้ละใกล้ละใกล้ละโอ้ใกล้มากเลย ใกล้มากเลย
雨描きがたし。
นี่เตะน้ำต่อย หูเต๋าตีสดตีสดไหนๆก็หนึ่งดาวแล้วเอาให้สุดเอาให้สุด เอ้ย หนึ่งดาวเอาให้สุด เอาให้สุดไปให้สุด
騒乱の遺骨。
それはっ。ヨーマメたもみちばを散らまく。
神里流、消滅。雪を前。
โอ้เร็วเว้ย ayaka อย่างแบกอ่ะดูดิ
封印厳剣。
นี่ damage เติมชงหยุนพอดีเป๊ะเลยไอ้ยะชงหยุนทำดี ayaka แบกมากเลยอย่างน้อยห้องนี้ขอมากกว่าหนึ่งดาวได้ไหมเนี่ย สี่
難攻不落。
มันต้องได้บ้างแหละมันต้องได้บ้างแหละห้องเนี้ย
全力攻撃。
นี่นะนี่แน่ นี่แน่ เอาโดนนี้ไปแล้วได้แทงแค่สี่ทีเอง นี่เทคนิคหลบหลังเสาไอ้เชี่ยเสาไม่ขึ้น
天道万象。
<laughs> อ่าขอพลังงานหน่อยติดติดไม่ติดขี้เลยโอ้โหน่าเกลียดจัด ซิงชิวอัตราคีห้าเปอร์เซ็นต์ไม่
難攻不落。
work no not like this not like this เฮ้ยเฮ้ยพลังงานมาโอ้ยเปลี่ยนตัวผิดจังหวะ
燃えろ。
โอ้ยใครจะไปรู้มันติดขี้ตอนนั้นวะ โอ้ย
剣女盤石。
この剣はわかるかい？
พลังงานโอ้ยพลังงานโอ้ยมาแล้ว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 เอาใหม่เอานี่นี่เซตเซตเอามาแล้วมาแล้วนี่นะ
みんながそばにいて歌よ錦と。
นี่นะ นี่นะนี่มาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ยเอาเวรกรรม stamina หมดอีกโอ้โหโอ้โห stamina หมดอีก เอาไม่เป็นไรตีไป cancel ไปโอเค เอาว่าเอาว่าเอาว่า
岩山八九。
เริ่มเริ่มทีละนิดทีละนิด ทีละนิดทีละน้อยทีละนิดทีละน้อย หืม
よし。
ผมผมบอกเลยซิงชิวถือ Sacrificial เหอะ Sacrificial มันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะแบบเขาเรียกอะไรวะ
岩山八九。
อะไรอะมันมันใช้เวลาเยอะขึ้นก็จริงแต่มันมันชัวร์กว่าเยอะเลยนะ โหนี่แม่งวัดดวงมากอะ
や、形は精神と共にあれ。
แอบแอบก่อนแอบก่อนนี่เทคนิคยืนยืนรอนี่เป็นไง เอาไว้รอบนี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 ้นี่แน่หนึ่งชุดสองชุดสามสี่ ห้า หก เจ็ดหูรอบนี้แทงได้หลายทีไว้แปด
はい。
หูรอบนี้ได้ตั้งแปดทีใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้มีการพัฒนา
剣女盤石天道ここにあり。
นี่แน่อุกกาบาตนี่แน่เบนเนตฟาดนี่เป็นไง
燃えろ。
พลังงานเบนเนตไม่ห่วงหรอกเร็ว
この件はわかるかい？
ซิงชิวเนี่ยเฮ้ยเชี่ยมันใช้ท่าไม่ตายหลบหลังเสา ไอ้ยา หลบหลังเสา เนี่ยกลายเป็นว่าเราต้องรอ cooldown ซิงชิวสองรอบอะเพราะว่าอะไรเพราะเฟลเนียสไม่ติดเลย
燃えろ。
เฟลเนียสไม่ติดเลยแล้วแบบบอสมันลดพลังงานเราด้วยแบบ
形は精神と共にあれ。
ยิ่งแบบใช้เยอะไปใหญ่อุ้ยอุ้ย หลบหลังเสานี่โอ้ มันหลบได้หรือโล่กันผมก็ไม่รู้นะ
天理チョーク。
นี่ไว้ก่อน
雨描きがたし。へいや。
โอ้โหพลังงานซิงชิวแม่งแบบไม่ได้เลยอะ จริงๆถ้าเปลี่ยนดาบอาจจะผ่านก็ได้นะ <laughs> ผมว่าถ้าเปลี่ยนดาบก็น่าจะหกดาวอะน่าน่าจะมีสามดาวหกดาวอะ เนี่ยผมว่าทันนะผมว่าห้องนี้เราได้สองดาวนะห้องนี้ไม่ใช่ดาวเดียวนะ ห้องนี้มีเวลาตั้งหนึ่งนาทีอะ
全力攻撃。
ผมคิดว่าทันอะอะ
アイウルコ。
ผมลองดูเอาให้เต็มที่นี่แน่ชุดนี้แหละเอาให้หมด ตายตัวม่วงตัวม่วงตัวม่วงตายแล้วเฮียตัวฟ้าโดดพอดี น่าเกลียด ขอตีหน่อยดิ โอ้โหถ้ามันฟื้นคืนชีพนี่ผมจะรู้สึกเสียใจมากอะ
この件はわかるかい？
โอ้โหมันโอ้โหฟื้นมาครึ่งหลอด มันโดดพอดีอะโอ้เฮียเลื่อนเครื่องมาเยอะชิบหาย ไม่ทุกคนตั้งแต่เล่นมานี่เป็นครั้งแรกที่ที่ผมฆ่าไอ้สองตัวนี้พร้อมกันไม่ได้เนี่ย
燃えろ。
โอ้โห ไอ้เชี่ยเพิ่มมาครึ่งหลอดเลยเหรอวะ
岩山八九。
ผมไม่ผ่านแล้วตอนแรกคิดว่าเมื่อกี้ถ้าเมื่อกี้ถ้ามันไม่โดดอะเมื่อกี้ถ้าไอ้ตัวฝักน้ำเงินมันไม่โดดไปอะ ก็คือได้ละก็คือแบบ ตายชัวร์ อุตส่าห์เลี้ยงเลือดมาอย่างดี คือแม่งโดดไปทีแบบหมดหวังเลย วิ่งตามไม่ทัน stamina หมดแล้วเป็นฮูเต่าด้วยไงคือถ้าเป็นโยมิยะนะเมื่อกี้ก็ก็ตามไปได้อะตามไปตีต่ออีก โหเล่นแบบไม่ทันแล้วไม่ได้ละ สติแตกตอนนี้ตอนนี้สติแตกแล้วครับผม สติแตกแล้วฮะ ครึ่งหลอดสองตัวโอ้โหเหมือนเริ่มเล่นใหม่อ่ะ
剣女盤石。
เริ่มเล่นใหม่ เป็นรีวิวไอดีที่ทรหดมากทรหดมากไอดีนี้
形は精神と共にあれ。
ผมว่าเราท้าทายเกินตัวไปหน่อยนี่ยืนหลังเสา ตามมา เชี่ยมันตายแล้วเหรอตัวนั้นน่ะมันโดนอะไรตายวะ ผมไม่ทันว่ะ
天道万象。
ไม่ทันอีกแล้วฟื้นอีกแล้ว
この件はわかるかい？
โอ้ฟื้นอีกแล้วว่ะ เริ่มเริ่มสติแตกคือคือตอนแรกก็เล่นดีอยู่อะผมว่าหลังๆผมเริ่มสติแตกด้วย
雨描きがたし。
มันดึกแล้วทุกคนตอนนี้มันดึกมากเลย
みんながそばに。
股間奥義。
เออเออ เชี่ยมันกระโดดจังหวะนี้อีกแล้วอะ เฮ้ยคูเต๋าหมดโอ้โห
ここにあり。
ตายเหอะ ตายเหอะโอ้โห โอ้ย โคตรยาก โอ้โหสามดาวเล่นมาตั้งนาน เล่นโคตรนาน เฮ้ยแต่อย่าลืมดีนี้สายฟรีนะสายฟรีนะ เอาเรื่องนะจริงๆได้ขนาดนี้ผมว่าก็โอเคนะเพราะจริงๆมันปรับนิดปรับหน่อยมันมันดีขึ้นเยอะเมื่อกี้ ผมผมแนะนำว่าแบบเปลี่ยนดาบแน่ๆเพราะไอเนี้ยมันเขาเรียกอะไรอะ มันไม่ได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยซ้ำอะถ้าขัดห้าก็โอเคนี่ขัดสามเองอะ crit rate ห้าเปอร์เซ็นต์มันจะติดวันไหนอะ <laughs> หรือไม่ก็เปลี่ยนหมวกอะถ้าถ้าไม่เปลี่ยนดาบก็เปลี่ยนหมวกด่วนเลยเมื่อกี้น่าจะเอาหมวกเซียงหลิงมาเนี่ยถ้าเอาหมวกเซียงหลิงมาเมื่อกี้น่าจะดีขึ้นเยอะเลย คืออย่างน้อยการเล่นก็ทำให้เราเห็นว่าเราแก้อะไรได้เพิ่มขึ้นเนอะถูกไหมก็อะไม่เปลี่ยนดาบก็แก้หมวกผมว่าเอาเฟลเนียไปให้เบเนตก็ได้นะเอาเอาเฟลเนียเนี่ยสลับกันก็ได้เนี่ยสลับดาบกัน เบเนต crit rate ได้ไหมแปดเปอร์เซ็นต์ อันนี้ผมว่าคือจุดอ่อนของเฟลเนียแหละมันต้องใช้ crit rate ด้วยนะ คือมันน่าจะดีกับ ไอ ดี รวยๆด้วยอะแต่ ไอ ดี เนี่ย sacrificial เหอะ ต่อให้มันไม่รีอะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สองทีก็แปดสิบนะ คืออันเนี้ยมันมันนับทุกครั้งที่โดนศัตรูนะครับถ้าโดนหลายๆตัวด้วยโอกาสรีจะเยอะขึ้นอีกนะ ประมาณ อ่ะแล้วมีอะไรอีกเมื่อกี้เออแต่ตี้แรกดีมากตี้ตี้อายากาศดีมากแบบดาบดาบฟรีขัดหนึ่งแรงพอที่จะเคลียร์ชั้นสิบสองได้แล้วถ้วยบวกสิบหกเนี่ย อาจจะเพราะคาซึฮะด้วยแหละต้องให้เครดิตคาซึฮะด้วยเพราะว่าคาซึฮะมัน อี เอ็ม เยอะมากนะครับ ประมาณนี้เนาะ ก็นั่นแหละถามว่าปั้นตัวไหนก็หนึ่งอัพเบนเน็ตเยอะๆเลย อัพเบนเน็ตแบบแปดสิบได้ก็ยิ่งดีนะครับ แล้วก็ฮูเต่าเต็มอยู่แล้ว ซิงชิลก็อ่ะบวก crit rate อย่างที่คุยกันแล้วก็ปั้น raiden ขึ้นมาเพิ่มอีกนะครับ ก็น่าจะ อีกสักพักหนึ่งน่าจะเคลียร์ได้หมดแล้วล่ะ ไอ ดี เนี่ยเพราะว่าตัวมันค่อนข้างโอเคมากแล้ว โอเคก็จบกันไปสำหรับการรีวิว ไอ ดี ของคุณ Lumine วันนี้นะครับก็เป็นการลงอบิสที่ยาวนานมากๆนะครับก็หวังว่าจะได้ความเพลิดเพลินกันไปนะครับทั้งเจ้าของ ไอ ดี แล้วก็ทุกๆคนด้วยที่มาดูนะครับขอบคุณทุกคนมากๆจริงๆนะที่ติดตามรับชมกันตลอดมานะครับคือสุดยอดเลยนะผมผมไม่คิดเลยว่าซีรีส์นี้จะมีคนตามดูได้เยอะขนาดนี้นะอันนี้พูดจากใจเลยนะ <laughs> จริงๆเพราะฉะนั้นขอบคุณมากๆนะครับผมสำหรับวันนี้ลาก่อนก็ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย วู้